ยืนเดี่ยว standupcomedy
ขอเชิญทุกท่านพบกับ คุณตั้ม บรรทัดทอง
ตื่นเต้นไม่ใช่อะไร ต้องระบายออกนิดหนึ่งนะครับ คือเมื่อกี้ทีมงานเขาบอกว่า เออเดี๋ยวรบกวนถอดป้ายออกนะคะ ไม่ กูไม่ถอด กูภูมิใจ กูภูมิใจสัตว์
เอา
กูเป็น artist วันเนี้ยหัน
มึงไม่ถอดสร้อย แต่มึงถอดผ้าปิดปากได้ไหม กล้องเขาจะได้รับหน้ามึงเออ
อ๋อโอเคโอเค โอเค กลัวช่วงช่วงนี้มันอันตราย ช่วงนี้อันตรายไปหมดนะครับ ปรับ ปรับตัวนะฮะ อยู่รอดแล้วก็เติบโต เป็นหัวข้อที่แบบว่าจริงจังมาก ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาพูดเรื่องตลกในหัวข้อที่จริงจังขนาดนี้ ปรับตัว ก็คือทุกวันนี้เราก็นึกออกใช่ไหม เราก็กลายเป็นสังคมที่ใส่หน้ากากเข้าหากัน ถูกไหมฮะ หมายถึงตอแหลแหละ หมายถึงตอแหลกันนี่แหละฮะ ตอแหลว่าเราทนได้ครับ กับสภาพบ้านเมืองเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ตอนนี้ เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะอยู่รอดไปได้ ถ้าเราหืออือเยอะ เราอาจจะไม่รอดก็ได้ พูดถึงการปรับตัวอยู่รอด ผมก็คิดว่าเราก็ปรับตัวกันมาจนเราคิดว่าน่าจะรอดแล้วแหละ เฮ้ย กูว่ากูรอดแล้ว ปรับตัวกันมาขนาดนี้น่าจะรอด จนมาเจอปี สองพันยี่สิบ เนี่ยฮะ ไม่เชื่อ กูว่าไม่รอด เปิดปีมานะฮะ คือ คือนึก นึกภาพออกใช่ไหมฮะ ในขณะที่เดือนธันวาเราก็ยังแบบ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year and the World War Three World War Three ก็จะเกิด and the Corona Virus นึกออกไหมฮะ and the พี เอ็ม สองจุดห้า นึกออกไหมฮะ แม่งตามกันมาเป็นขบวนเลยอ่ะ คิดดู ที่เขาจุดพลุกันปุ้งปังปุ้งปัง อ่า ไม่ใช่พลุนี่นิวเคลียร์ใช่ไหมฮะ น่ากลัวมากนะฮะ เนี่ย น่ากลัว น่ากลัวมากเลย เงียบหมดเลยเนี่ย สองพันยี่สิบ เรื่องแรกที่น่ากลัวเลย ที่ผมกลัวสุดๆตอนนี้ก็คือเรื่องของ โคโรนาไวรัส น่ากลัว น่ากลัวมาก จากที่แบบเราเป็นสายปาร์ตี้นึกออกไหม เราก็จะไปไปเต้นแบบข้าวสารอะไรเงี้ย ข้าวสารบิ๊กบาร์นึกออกไหม ร้านบิ๊กบาร์แบบมืดมืดมัวมัวยั่วยั่วเต้นมั่วกันบนโต๊ะอ่ะนึกออกไหมฮะ ที่ผู้หญิงก็ชอบเต้นกันบนโต๊ะอ่ะฮะ นึกออกใช่ไหมฮะ วิบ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 อะไรกันไม่รู้อะฮะ ทุกวันนี้เราก็ไม่กล้าไปแล้ว จากปกติที่เราไปปุ๊บ เห็นผู้หญิงเต้นเต้นเต้นรั่วๆปุ๊บนะ เราก็ไปเต้นกับเขา พอเขาเมาปุ๊บเขาล้มปุ๊บ อ๋อ เราก็บอกเพื่อนเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลเพื่อนให้ฮะ แต่ทุกวันนี้เต้นเต้นเต้นล้มปุ๊บ <coughs> แม่งล้มเหล้าหรือล้มไวรัสโคโรนาวะ มันเคยมีคำถามหนึ่งที่ชาวโลกเขาถามกัน เคยคิดไหมว่าบรูซลี บรูซลีอ่ะ นึกออกไหม เจอกับไมค์ไทสันใครจะชนะ เพราะคนก็แบบครหาว่าบรูซลีมันเป็นแค่โชว์ เป็นแค่การแสดง แต่ผมว่าถึงทุกวันนี้คำตอบมันค่อนข้างจะชัด เพราะบรูซลีตอนนี้เหมือนจะมีแต้มต่ออยู่ แม่งไอแล้วไง ไมค์ไทสันก็อืมกูจะแย็บจะกัดหูก็ไม่กล้าแม่งหูอั้นหรือเปล่า นั่นมันอู่ฮั่นอ๋อใช่ไหมใช่ไหม
เบะปากเบะปาก
อ๋อไอเวไอเวลาที่เรามีอะไรกับผู้หญิงแล้วผู้หญิงไม่เสร็จเหรอนั่นมันจูซันอ่าอ๋อไอผู้นำที่แบบว่าขว้างโพเดียมตะโกนโวยวายนั่นมันตู่ลั่นอ่าอันนี้ตัดออกนะฮะอันนี้ตัดออกนะฮะเดี๋ยวจะเสี่ยงไวรัสเสี่ยงฝุ่นแม่งเสี่ยงคุกด้วยนะฮะตรงนี้ ในขณะที่เราทุกคนนะฮะกลัวไวรัสกันชิบเป่งนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งครับคนนี้ไม่กลัวอะไรเลย พีทคนเลือดบวก ยังคิดที่จะสร้าง community ชาวเลือดบวกจะ ทำให้มันใหญ่กว่านี้ทำให้มันยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นเปิดคอร์สเลย สดยังไงนะฮะ ไม่ให้ติด เอช ไอ วี นะครับโหใจแม่งกล้ามากเลยอะและคือผมไปฟังสัมภาษณ์มาที่เขาเป็น เอช ไอ วี เนี่ย แม่งตั้งใจเป็นด้วยนะแล้วแม่งก็บอกอย่างภูมิใจด้วยว่าไม่พอครับผมเคยเป็นซิฟิลิสมาแล้วครับ ผมก็ตั้งใจเป็นเหมือนกันนะคุณบุ๋มปนัดดาถามทำไม ก็บอกว่าจะได้รู้ขั้นตอนในการรักษาจะได้มีองค์ความรู้ว่าอาการเป็นยังไงรักษายังไง คือ ไม่ต้องเข้าใจไหมไม่ต้องไม่ต้องเป็นอ่านดีครับนึกออกว่าบ้านไม่มี Wi-Fi หรือไงวะเดี๋ยวนี้เขายุคสตรีมมิ่งแล้วเฮ้ยพีท อะไรไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงในทุกเรื่องก็ได้เออพอดีว่าที่เป็นโคโรนาเนี่ยผมตั้งใจเป็นฮะเพราะผมอยากจะเปิดคอร์สเปิดหน้ากากคุยกับอู่ฮั่นยังไงไม่ให้ติดโคโรนาอะไรเงี้ยเหรอ จะบ้าหรือเปล่าเขากลัวกันหมดไม่ได้นะพีทนะฮะ พอเห็นคุณพีทนะฮะทำให้ผมนึกถึงคนคนหนึ่ง ที่ตอนนี้เขาจากไปแล้วครับก็คือ มีใครรู้จักโคบี้ไบรอันท์ไหมครับ นักบาสเกตบอลที่แบบโหอันดับหนึ่งนะสำหรับในยุคนี้เลยนะหลังจากจอร์แดนคือคือคนนี้แหละนะฮะ เสียไป ด้วยเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก แต่สิ่งที่โคบี้ไบรอันทิ้งไว้เขาเรียกว่า Mamba Mentality Mamba Mentality คือชุดความคิดของคนที่ไม่ยอมแพ้ ของคนที่มีความฝันหนึ่งเดียว สิ่งที่ไม่จำเป็นตัดออกให้หมดเพื่อความฝันเนี่ยเพื่อจะไปสู่จุดมุ่งหมาย ที่เป็นจุดสูงสุดของเขาจริงๆแล้วเนี่ย พีทคนเลือดบวกก็มี Mamba Mentality เหมือนกันนะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเพราะเขาเกิดมาเพื่อ เอช ไอ วี เข้าใจปะ เขาตั้งชื่อตัวเองว่าพีทคนเลือดบวกอ่ะนึกออกใช่ไหมชื่อชื่อเขาก็แบบบ่งบอกแล้วว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อ่ะ เขายอมทิ้งทุกอย่างเขายอมให้คนด่าเขาทำทุกอย่างเพื่อที่สุดท้ายแล้วเป้าหมายเขาคือถ้าคนเป็น เอช ไอ วี ไม่ตายงั้นก็ทำให้ทุกคนเป็นแม่งให้หมดเลยแล้วกัน Mamba Mentality พีทคนเลือดบวก มีปัญหาฝุ่นอีกนะนอกจากเรื่องของไวรัสโคโรนา ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือความน่ากลัวอีกรูปแบบหนึ่งที่ตอนนี้ทุกคนดูเหมือนจะไม่ค่อยกลัวมันเท่าไหร่นะฮะ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันมาเป็นฟิลเตอร์เก๋ๆให้เมืองนี้ดูพาสเทลขึ้น แต่เป็นความพาสเทลที่ไม่ soft เลยเพราะว่าฝุ่นเม็ดนี้มันเล็กมากนึกออกไหมแล้วดูคิดดูดิว่าฝุ่นเล็กแค่นี้มันหนาจนเราเห็นมันเป็นหมอกอ่ะ คือแบบเชี่ย ผมเครียดจัดเลยนะผมดูดบุหรี่วันละสองซองเลยผมเครียดเรื่องฝุ่นมาก ผมแบบเชี่ยทำไงดีวะ เราจะรอดจากสิ่งนี้ได้ยังไงนึกออกใช่ไหมฮะ ในขณะที่เรากลัวกันหมดนะฮะผู้นำเราบอกว่าก็อากาศดีนี่นี่อากาศดีเป็นไงเป็นคนที่แบบคิดคิดอะไรก็เป็นบวกไปหมดเลยอันนั้นพีทคนเลือดบวกอันนี้เขา เขาคิดบวกนะฮะ เขาเห็นทุกอย่างไม่ใช่ปัญหาเห็นทุกปัญหาแก้ได้ง่ายๆ ผมก็เลยรู้สึกว่าคนที่มี mindset แบบเนี้ยเขาคือคนที่มองทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย มองปัญหาไม่ใช่ปัญหา นะฮะ ผมเลยมองว่าคนที่มี mindset แบบนี้ผมตั้งชื่อให้เลยนะ เขามีโอชา mentality นะฮะถ้าเจอเพื่อนคนไหนที่เป็นแบบนี้นะฮะบอกเลยเฮ้ยเรามีโอชา mentality นะครับ ไม่ธรรมดา มันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องไวรัส เรื่องฝุ่น ไประดับ world แล้ว เรื่องของพลาสติก ขยะพลาสติกอันนี้ผมจะโดนเซ็นเซอร์ว่าพลาสติกไหมฮะอันนี้ ไม่โดนนะ
ไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนพลาสตุ๊ดพลาสตุ๊ดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ พลาสติกครับ เรื่องโลกใบนี้กลายเป็นว่าเราไม่สามารถพึ่งพาผู้ใหญ่ในการแก้ปัญหาได้ละ มันกลายเป็นหน้าที่ของคน Gen Y Gen Z Millennial อย่างเรา ที่จะมาทำหน้าที่นี้ไม่ต้องหวังแล้วฮะเราเราหวังไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่า สุดท้ายแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอะฮะที่เธอยอมไม่ไปโรงเรียน เพื่อที่จะมาให้ทุกคนตระหนักในเรื่องเรื่องโลกใบนี้พอรุ่นต่อไปที่เธอโตมามันคือรุ่นเธอมันคือลูกหลานของเธอและโลกใบนี้มันกำลังจะพังอยู่แล้ว ขอเสียงปรบมือให้เกรตาหน่อยครับ มันเริ่มได้ง่ายที่สุดเลย จากโทรศัพท์ในมือคุณครับ เราสร้าง social movement จากไอ้ device เล็กๆจอสี่เหลี่ยมนี้ได้ง่ายทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้ไหมครับสำหรับใครที่อยากให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้ไหมครับ อยากให้โลกนี้เป็นยังไง พิมพ์ลงไปใน status นะครับ ง่ายมากๆแล้วหลังจากนั้นใส่แฮชแท็กว่า save the world เรียบร้อยปัญหาโลกแก้แล้ว ง่ายมากๆง่ายที่สุด สัตว์น้ำอันตรายจากพลาสติก save the ocean วันหนึ่งน้ำสิงไม่อร่อย save น้ำสิง ปีโป้ม่วงไม่อร่อย save ปีโป้ม่วงธนาธรจะโดนฟ้อง save ธนาธร ไม่ save อย่างเดียวแม่งไม่ save งานนะฮะ สงสารกราฟิกคนนั้นจริงๆ ไม่ยอม save งาน ง่ายมากเลยครับเรา save ได้ทุกอย่างนะฮะ อ่ะอยาก save อะไรคุณอยาก save อะไร อ่ะส่งให้แล้วเนี่ยส่งให้แล้วเนี่ย
กูกูเหรอกูคิดว่ามึงมองไปที่พี่ยู
ส่งให้แล้วเนี่ย ส่งให้แล้วเนี่ย
กูตอนนี้กู save มึงก่อนเลย
<laughs>
เฉียบ
เฉียบนะฮะ ง่ายมากเลยนะฮะเราแค่ save อย่างเดียว ในขณะที่มันเหมือนจะแก้ปัญหาได้ง่ายๆตอนนี้เราก็เลยเริ่มรู้แล้วว่าคน Gen Y Gen Z เราก็เริ่มเรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าโอชา Mentality แล้วสังเกตไหมฮะแก้ปัญหาโดยวิธีง่ายๆไม่รู้แม่ง work หรือเปล่าแต่แม่งน่าจะแก้ได้แหละตัดไปที่อีก community หนึ่งที่ก็สร้าง social movement ที่ใหญ่มาก ใหญ่มาก สองถึงสามร้อย ล้านคนทั่วโลกเข้าร่วมกับแคมเปญนี้แล้วผมชอบมากๆคือแคมเปญนี้มันต้องใช้พื้นที่นิดหนึ่งฮะ แคมเปญนี้เปิดไปดูจะสังเกตได้เลยสิ่งแรกที่มีคือกำแพงก่อน กำแพง Yeah you got that yummy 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 yum อะไร มันจะช่วยโลกอะไรยังไงเนี่ย Gen Y เฮ้ย Gen Y โอ้โหเอวมัน yummy เหลือเกินตัดไปที่อีกอันหนึ่งฮะเพลงผมวิบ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 อยู่นั่นนะฮะโอ้โห อะไรกันก็ไม่รู้นะฮะคน gen นี้ และสุดท้ายใครกันแน่ที่เขาเข้ามาแก้ปัญหาให้โลกใบนี้จริงๆเสี่ยวมี่ครับ บางคนอาจจะเรียกว่าเสี่ยวมี่หยุดเลยนะเสี่ยวเลยนะ เขาชื่อเสี่ยวมี่นะดูเสี่ยวขึ้นเยอะเลยใช่ไหม เขาชื่อเสี่ยวมี่นะฮะอย่างที่คำกล่าวเขาบอกเลยว่าพระเจ้าสร้างโลกที่เหลือเสี่ยวมี่สร้างหมดเลย สังเกตดีๆนะฮะไม่ว่ามีปัญหาหรือประเด็นอะไรเกิดขึ้นเสี่ยวมี่จะมี solution มาแก้ทันที ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปุ้ง Air Purifier ออกมาแล้วแก้ปัญหาฝุ่นไวรัสโคโรนากำลังระบาดปุ้งเป็นเวอร์ชั่นที่มีรังสีอุลตราไวโอเลตฆ่าไวรัสใช่ไหมฮะ ในขณะที่โลกกำลังร้อนต้องงดใช้พลังงานแล้ว เทรนด์ Electric Vehicle กำลังมาปุ้งผลิตรถ อี วี ขึ้นมาสกูตเตอร์ อี วี ใช่ไหมฮะตู้เลี้ยงปลาอัจฉริยะตู้ปลูกต้นไม้ล่าสุด ทำบัวลอยจีน แก้ปัญหาอะไรผมนั่งคิดนานมากว่ามันทำบัวลอยจีนมันแก้ปัญหาอะไรวะผมเลยมาคิด อืม จริงๆแล้วโคโรนาเนี่ยก็น่าจะทำให้คนจีนเสียชีวิตเยอะ ไม่น่ามีใครขายบัวลอยแล้ว เสี่ยวมี่ก็เลยเข้ามากูเองที่จะขายบัวลอยให้คนจีนได้กิน นึกออกใช่ไหม แบบจนผมมานั่งคิดว่าเชี่ย แม่งน่ากลัวแล้วว่ะมันมันมีแอปมีมีมีโฮมมีฟิตมีฟิต กู มีโฮมที่แบบว่าถ้าเรามีหมี่ทุกอย่าง <laughs> ว่าจะเป็นหมี่ เหลืองมี <laughs> หมี่ในบ้านล่ะเราควบคุมมันได้ในแอปนี้นะฮะเราเปิดปิดมันได้ผ่านแอปเดียวคือมันกำลังจะครองบ้านเราอ่ะมันกำลังจะครองโลกผมเลยมาคิดว่า หรือที่มันทำสิ่งที่ตอบโจทย์หรือแม่งนี่แหละที่เป็นคนสร้างโจทย์ขึ้นมาหรือเปล่าวะ ปล่อยฝุ่นเลยปล่อยฝุ่น แล้วทำเครื่องกำจัดฝุ่นขายได้ปล่อยไวรัสเลย ทำรังสีกำจัดไวรัสนะฮะ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าหรือจริงๆที่เหตุการณ์บ้านเมืองการปกครองเรามันเป็นอย่างอย่างเงี้ยอย่างทุกวันนี้ที่มันดูเป็นปัญหานะฮะ ผมว่าเสี่ยวหมี่แม่งน่าจะกำลังสร้างนายกไทยอยู่ ใช่ไหมน่าคิดนะ น่ากลัวมากเลยนะ แม่งจะมาครองโลกแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ย การที่เราจะปรับตัวนะฮะเพื่อที่จะอยู่รอดแล้วก็เติบโตไปในสังคมโลกใบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปแหละมันมันเป็นหน้ามันไม่ใช่หน้าที่ใครหรอกเราไม่สามารถเบลมใครได้ในเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะมันก็มารุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่นมันฝังรากลึกลงไปแล้วว่าเราเกิดมาเพื่อทำลายอะครับ เราเพิ่งจะมารู้ตัวกันเมื่อกี้เองว่าเราต้อง ซ่อมมันนะฮะเราต้องซ่อมสิ่งที่เราทำลายมันลงไปเราต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่ซึ่งมันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วมันยากมาก ตอนนี้แต่ว่าทุกคนสามารถช่วยกันได้ง่ายๆนะครับแค่กด แฮชแท็ก save the world ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้ตั้มบรรทัดทองอีกทีหนึ่ง
ดูจบกันแล้วฝากกด subscribe ช่องตรงนี้นะคะ ยอด subscribe ของพี่ๆ จะช่วยให้สปอนเซอร์มองเห็นเรา และอยากสนับสนุนเรามากขึ้นค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เด็ดๆ มุกตลกยกตับ และฮากรามค้างกันทุกอาทิตย์ และฝากแชร์ เพื่อช่วยให้ Stand Up Comedian ของเรา มีกำลังใจในการผลิตชิ้นงานดีๆ ต่อไป ฝากด้วยนะคะ